ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านฟิน อยู่กันเป็นแก๊ง แก๊งอะไรเราไปดูกัน
สวัสดีค่ะ แก๊งอะไรก็ไม่รู้
แก๊งเร็วๆ
มาครบแก๊ง แก๊งอะไร แก๊งนรก
แก๊งอะไร
ส่วนลิซ่าโซเชียลค่ะ
แก๊งอะไรบอกก่อน
อย่าลืม FF ไปใหม่นะ
แก๊งอะไร
แกงนรก
<laughs> ชื่อค่ะ ชื่อด้วย
ชื่อน้ำนิ่งน้ำเน่าค่ะ
ค่ะ น้ำนิ่ง
น้ำหนึ่ง แป้งอ่ะ เร็วๆ
ชื่อแป้งค่ะ
อยู่แก๊งอะไร แก๊งนรกค่ะ
นรกอะไร นรกแตก
ตอน วันนี้ใส่ชุดฟอร์มสีขาวนะคะ
แก๊งนี้มีแต่แบบว่าอ่อนๆ
อะไรอ่อน
ปัญญาอ่อน
อะไรนะ
บอกว่าแก๊งนี้คัดแต่คนอ่อนๆปัญญานะ
มีฟ้าคนเดียวเต็ม
มึงอ่อนสุดแล้ว
เต็มจนล้นนะคะ
จัดเต็มนะคะวันนี้
ไม่เท่าไหร่
จัดเต็มทุกคนเรียนไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่
ก็410เอง
ไปแล้วนะ
อันนี้อะไรแม่ให้มาปะ
อันนี้ไม่ให้มาค่ะ โอ๊ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบาย